พูนทรัพย์สวัสดีค่ะ วันนี้ทางเรานะคะ มีชุดเครื่องประดับที่เหมาะสำหรับคุณผู้ชายจะมารีวิวให้แม่ๆรับชมกันค่ะ ซึ่งในช่วงเร็วๆนี้นะคะ ก็จะมีวันสำคัญอย่างวันพ่อ หากแม่ๆบ้านไหนค่ะ ที่ยังไม่มีไอเดียของขวัญดีๆค่ะ ทางเราขอแนะนำเป็นชุดเครื่องประดับนี้เลยค่ะ และเดี๋ยวเรามาดูรีวิวเครื่องประดับไปทีละชุดกันเลยค่ะสำหรับชุดแรกนะคะ จะมาเป็นสร้อยข้อมือเลสเพชรมังกรค่ะ คู่กับแหวนเพชรในดีไซน์ที่ให้ความเรียบหรูแล้วก็ดูดีมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่เลสกันก่อนเลยค่ะสำหรับเลสข้อมือชิ้นนี้นะคะ ทางเราจะออกแบบมาในดีไซน์ของเลสเพชรมังกรค่ะ โดยทางเราจะออกแบบแล้วก็ลงลายมาในลวดลายของมังกรให้ถึงสองตัว พร้อมประดับฝังเพชรมาให้ค่ะ ในบริเวณขอบทั้งสี่ด้าน และเพชรทุกเม็ดค่ะ ก็แวววาวเล่นแสงระยิบระยับแบบดีมากจริงๆค่ะ ในส่วนของตัวสายสร้อยข้อมือหรือว่าสายเลสค่ะ ทางเราจะออกแบบมาเป็นสายของโรเล็กซ์ซึ่งจะให้ความหรูหราแล้วก็ดูดีมากยิ่งขึ้น และงานตัวล็อกค่ะ ทางเราก็จะออกแบบมาเป็นงานตัวล็อกของงานจิวเวลรี่เลยค่ะ จะมาในขนาดที่ใหญ่พอดีกับสายเลสเลยค่ะ สามารถใช้งานได้ง่ายมากๆค่ะ และเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปิดเลยนะคะ เพียงเปิดเบาๆค่ะ ดังในคลิปวิดีโอนี้ ก็จะสามารถใช้งานแล้วก็ปิดตัวล็อกแบบนี้ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ เข้าชุดกันมาพร้อมกับแหวนเพชรวงนี้เลยค่ะ ทางเราจะออกแบบตัวเรือนมาในดีไซน์ของโรเล็กซ์ซึ่งจะเป็นดีไซน์เดียวกันกับตัวสายของเลสเส้นเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ และในส่วนของเพชรนะคะ ทางเราจะประดับฝังมาให้ด้วยเพชรสวิตค่ะ น้ำของเพชรทุกเม็ดจะมีความแวววาวแล้วก็ระยิบระยับมากๆค่ะ เราจะฝังเพชรมาให้เป็นสองระดับดังในคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะและชุดต่อมาค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเหมาะมากๆนะคะสำหรับผู้ชายที่ชอบออกงานสังคมค่ะ หรือว่าชอบไปปาร์ตี้เพราะว่าเครื่องประดับชุดนี้จะให้ความหรูหรามากๆเลยค่ะ และเลสเส้นนี้จะมาในดีไซน์ของเลสเพชรบิด ซึ่งทางเราจะประดับฝังเพชรจมให้ไปกับตัวเรือนเลยค่ะ และออกแบบมาในดีไซน์แล้วก็ลวดลายที่มีลักษณะบิดค่ะ ซึ่งดีไซน์นี้ต้องบอกเลยค่ะว่าจะให้ความเป็นเอกลักษณ์มากๆ และในส่วนของตัวล็อกค่ะ จะมาเป็นงานจิวเวลรี่อีกเช่นเคยค่ะ มาในขนาดที่ใหญ่กำลังดีเลยนะคะ และวิธีการใช้งานค่ะ ก็จะสามารถเปิดได้ง่ายๆ ดังในคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ และในส่วนของแหวนค่ะ ทางเราจะออกแบบมาในดีไซน์ของแหวนเพชรที่ให้ความหรูหราแบบสุดๆไปเลยค่ะ โดยทางเราจะประดับฝังมาให้ด้วยเพชรสวิตเม็ดโตๆ เพชรทุกเม็ดก็จะมีน้ำที่ใสแล้วก็พร้อมเล่นแสงได้ดีมากๆเลยค่ะ หากไปใส่ออกงานนะคะ เจอแสงไฟหรือว่าสปอตไลท์ต่างๆค่ะ รับรองว่าเล่นแสงได้ดีไม่แพ้เพชรแท้เลยอย่างแน่นอนค่ะ และในส่วนของเครื่องประดับอีกสองชุดที่เหลือค่ะ ทางเราจะมารีวิวให้ชมในคลิปวิดีโอหน้ากันเลยนะคะ หากท่านไหนสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อกับแอดมินของทางเราได้ทุกช่องทางเลยค่ะ และสินค้าของเรายังจัดส่งให้ฟรีทุกชิ้น พร้อมกับใบรับประกันให้อุ่นใจอีกด้วยค่ะ และถ้าหากไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอรีวิวเครื่องประดับอีกสองชุด อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์แล้วกดแชร์ไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมกันมาค่ะ สวัสดีค่ะ พูนทรัพย์ แก่นแท้เครื่องประดับไทย